อันนี้ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
เตรียมไม้ฟืน
อ่า
อ๋อถวายหลวงปู่ครับผม
เอาไว้เผาใช่ไหม
ไว้เผาครับ
อันนี้คือไม้อะไร
ไม้กฤษณาครับผมไม้หอม
ไม้กฤษณาเราใช้ ไม้หอมกฤษณาเราใช้ทั้งหมดกี่ท่อนเนี่ย
ไม้นี่จะเอาไป ทำขอบทำที่วาง
อ่า
แล้วอันนี้ ใช้อยู่ประมาณ12ท่อน
อ๋อ12ท่อนไว้เผาใช่ไหมตอนไว้เผาอ๋อ
ไว้เผาครับผม
เป็นไงบ้างจะทำงานเพื่อพ่อครู อ่า
<laughs> สบายมากครับ
สบายมากนะ
สนุกดี
อ่า นี่ทำงานเพื่อพ่อครูนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
แต่มันเยอะไปเดี๋ยวควันขโมงโฉงเฉงนาน
กองฟอนไถด้วยไม้ด้วยกบ
ท่านใช้ไม้
ไม้กฤษณา
กฤษณาอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม้ตะเคียนด้วย
อ๋อมีไม้ตะเคียนด้วย
ผสมมิเพราะว่าเป็นไม้เพื่อไม้มันแห้ง
ครับ
เป็นไม้ตะเคียน
ครับ
สองอย่าง
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเผาไม่หมดเนี่ยเราจะทำยังไงครับ
เอาอะไร
หมายว่าไม้มันหมดก่อน
โอ้แล้วก็หาอะไรมาทยอยใส่ได้
แต่ศพ อ๋อโอเคจริงๆเราเตรียมไม้เผื่อเสริมอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
เตรียมไม้เผื่อไว้อยู่ ไม่ต้องกลัวว่าที่เราไม่ใส่มากเพราะว่าเวลาพวก กระดูกมันจะไหม้หมด
อ๋อครับ
สาเหตุที่เราไม่เอาไม้มาใส่สี่ชั้นปกติเราใส่สี่ชั้น ต้นนี้เราใส่แค่สามชั้น
อันนี้ใส่แค่3ชั้นใช่ไหมครับ
ครับ